สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก้อยจะพาทุกคนมารู้จักกับร้านแว่นตาเกรซ ออพติคของก้อยกันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
พิกัดร้านแว่นตาเกรซ ออพติค อยู่ในซอยวัดพันท้ายนรสิงห์ตรงข้ามตลาดป้าคี มีที่จอดรถอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ
บรรยากาศในร้านสไตล์มินิมอลมินิมอลน่ารักสดใสค่ะ สบายๆกันเองค่ะ
และยังมีกรอบแว่นให้เลือกมากมายหลากหลายสไตล์
ในราคาโปรโมชั่นกรอบพร้อมเลนส์ multi-coat ในราคาแค่หลักร้อยเองนะ ลูกค้ายังได้รับการดูแลตรวจวัดสายตาอย่างละเอียดตามมาตรฐานสากลด้วยเจ้าสองเครื่องนี้ด้วยค่ะ
เจ้าเครื่องนี้เรียกว่า Auto Refractor มีหน้าที่
ทดสอบหาค่าสายตาเบื้องต้นค่ะ
หลังจากนั้นก็จะมาตรวจวัดหาค่าสายตาอย่างละเอียด ทั้งสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง และทดสอบความสามารถในการมองเห็นจากเจ้าเครื่องเก่งเครื่องนี้ที่เรียกว่า Phoropter เป็นยังไงบ้างคะทุกคน
ร้านแว่นตาเกรซ ออพติคมี 2 สาขาค่ะ สาขาตลาดบางกะดี่ซอย 30 กับสาขาตลาดป้าคีคือสาขานี้ก็ประจำอยู่สาขานี้นะคะ ยังไงก็ขอฝากร้านกับทุกคนด้วยค่ะ อย่าให้ปัญหาสายตาเป็นปัญหาของชีวิตทุกคนกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย